รถสองคันนะ
เอาไหมล่ะ
นี่ตามดิ จอดแล้ว
ปะปะปะไม่ปะ
จอดแล้ว
เอา
ให้มันจอด เราวง
เราอยู่เราเสียเปรียบอะที่เราเสียเปรียบอะตอนเนี้ย
เฮ้ยทำไมผม
อือหือ
หลุดเหรอวะ ผมหลุดเหรอ
หลุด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 
บ้านนี้เลยบ้านนี้เลยเรามาชนเลยหรือบ้านนี้ก็มีคน
ผมหลุดไปยังวะ
ยังไหมยัง
บ้านนี้มีคนบ้านนี้มีคน
เอาหนีผมหมดเลยทีเนี้ย
ก็เห็นบักกี้มีอยู่อะเอาได้เปล่า ให้ไปหาไหม ยังไงให้ไปรับไหมเนี่ย
ไม่ต้องมันหนีไปแล้ว
นู่นมีอะไรวิ่งอยู่บนเขาสองตัว
บ้านนี้
Marked a location.
นั่นนะ
ตามชนบ้านนี้ก็ได้นะ ชนได้ไหน
เหมือนเพื่อนมึงอะตัวเดียวอะ
ไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เขาไปเขาว่าเขาหนีหมดเขากลับมาก็ไม่ต้องมาเออแปลกเลยว่าคน
ทีแรกมันค้างนะ
แล้วมาจอดอะไรตรงนั้นล่ะ
น้อยแหละ
บ้านโน้นมีคนบ้านรถอ่ะ
Marked a location.
ก็ตก
โอ้บนเขา
เอ้ย
ข้างหลัง
บนเขา
เห็นละเห็นละ
เห็นแล้วก็หวดมันเลย
มาขนาดเด็กมาขนาด
เต็มที่เลย
Marked a location.
ขับรถมาละขับรถจะมาชาร์จละ
ไม่มันเข้าบ้านข้างๆ
Marked a location.
สโมกใครสโมกใครพี่
ชั้นสองอะ สองชั้นสามมาหมดเลย
ขึ้นมารับดาดฟ้าแล้ว ดาดฟ้าก็มี อัดระเบิดไป เห็นไหมเห็นไหมนะตรงกำแพงเห็นไหมนะ
前方に敵がいるよ。
เห็นอยู่แต่ยิงไม่ได้
เข้าไปดิ ระเบิดเข้าไปดิ
อุ้ย
อุ๊ยกูว่าแล้ว
มานี่มานี่
จะปิดประตูนี่ทำไมล่ะ
ไม่ปิด
ปิดประตูไว้ เดี๋ยวปิดประตูไว้เดี๋ยวระเบิดมา
โดนเฉย ขาว
ดาดฟ้าตัวหนึ่งนอนอยู่ดาดฟ้าเลย นั่นแหละตรงไฟนั่นแหละตรงไฟนั่นแหละดาดฟ้าตรงไฟนั่นแหละ
คว้างระเบิดเข้ากำแพง มันหน้ามันอยู่แล้วนะ ดาวดาวดาว คว้างระเบิดเข้าไปดิคว้างระเบิดเข้าไปดิมันดาวแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่มี
หมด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 
แล้ว
แล้ว ใครร่วงครับ
ผมดึงผมดึงผมดึง
ระเบิดไม่มีแล้วเหรอ
หมดโอ้หมดแล้วใส่กันตอนต้น
หมดแล้ว
เลี่ยง
ใส่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่
เหงื่อก็ออกมือที่อะไรยาไม่มี
ล่วงหนึ่งจ้า ตัดฟ้าขวามือสุด
แจ็คไหนวะ แจ็คชั้นไหนถามบอกหน่อย
ล่าง มันก็ไม่กล้ามาเหมือนกัน
ไม่กล้าชาร์จกันล็อก
เข้าวงดีกว่าเข้าวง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 วงบีบอะ
ไปเข้าวงเข้าวง รถ
มันปล่อย
รถมันจอดข้างหลังนี่
ไม่ต้องแล้วพี่ เพื่อนไม่มา
มี airdrop ข้างหน้า
มีหลุมมีหลุมด้านข้างหน้ามีหลุม
Marked a location.
ทำไมกูแหลกจังวะ
ไปเล่นตรงที่ mark เลย งั้นเอาหลังก่อนถ้างั้นอ่ะ
ตกชิบหาย
หลังขับรถมา
คุณสี่อยู่ที่พี่ไม้ใช่ไหม อ่า
โอ้หลังขับรถไปแล้ว
เออ
เรียบร้อยเน็ตหมุน
โดนแล้ว
ไม่ต้องดึงแม่งแล้วอีก ยาก็ไม่มี วิ่งมานะบาสเห็นไหมนะไม่ยิงสกัดมันนะ
ผมไม่เห็นอ่ะ
บาสหนึ่งพี่เอเกอร์นี่หว่า
อยู่ที่หนึ่ง
ระวังเนินบนเขานี้นะระวังเนี่ยมียิงกันอยู่
ยาไม่มี
Enemies ahead!
โอ้ยกระตุกหาย
คนเยอะคนเยอะ
เออ
โอ้โหถ้าข้างบนแม่งส่องมาหาเรานี่ตายยังเขียดเลยเนี่ย
ตายทันที
ตีมาเอ็กมันอยู่ห้องนะเอารถมาบังนี่มาบังนี่
แม่ผมจะเอารถเป็น
เอารถไปเล่นเอารถไปใกล้เอารถไปใกล้
โล่กำบังเรา
เอารถไปใกล้
ไม่เป็นไรให้มันระเบิดไปเลยคันเนี้ย
หมดแล้ว
ไม่มีที่เล่นนะเราอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งตรงไม้ย้ำได้ย้ำเลย ย้ำได้ย้ำเลยตรงไม้มาแล้ว
โดนลัดคิวไหม
โอ้เห็นละเห็นละมันยืนเล็งอยู่เลย
แล้ว ก็ระเบิดอ่ะ
ได้คิวหนึ่งแล้ว
แต่รถจิ๊บผมโดนลัดคิวอ่ะ
ดูไงวิ่งอยู่น่ะวิ่งอยู่น่ะข้างล่างข้างล่างตรงขอบวงขอบวง
แล้วก็รถ
Enemies ahead!
เห็น
ได้สองคิวได้สองคิว
ขอบวงขอบวงน่าจะตรงหินขอบวงน่าจะ
Enemies ahead!
หลังหินเห็นละ
นั่นไงเห็นละ
น็อกหนึ่ง น็อกหลังเห็นน็อกหนึ่ง
อย่าไปเด้อคนเยอะ ส่องตรงนั้นเต็มเลย
แม่งรถโดนเจาะยางแล้วเข้าวงดีกว่า
โอ้ยข้างบน
Enemies ahead!
ตึงจัง
โคตรกระตุกอะตอนนี้บอกตรง
ปรับน้ำภาพเป็นหนึ่งปรับกราฟิกเป็นดีเลย เออ
เข้าวงเด้อ20 วิ
ไปอยู่ ระวังระวังขวานะระวังขวานะ
ขวาไม่เห็นเรามันเป็นเนินอยู่มาเลยมาเลย
รถมีโอสโมก ดาวหนึ่งดาวหนึ่งสโมกดาวหนึ่งสโมกดาวหนึ่ง
อยู่บนอยู่บน
มีรถมาข้างหลังข้างหลังมีรถมา
แตกแตก
ข้างหลังรถมาฮัลโหล
เห็น
โอเค
รอก่อนแป๊บนึง
ไปเก็บปืนได้ไหมเนี่ยไปเก็บกระสุนได้ไหมเนี่ยนั่นแหละไอ้คันนี้แหละ
ด้านล่างหมดแล้วนะด้านล่างหมดแล้วด้านล่างหมดแล้ว
โอ้เต็มเลยพี่เตกอย่าไปอย่าไป
เอาเหรอ
เต็มเลย
ที่ล่างเหลือ
สวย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 
ตอนนี้ชีวิตไม่มีอะไรละ
เลยตรงนี้
พี่เอกตรงหิน เจ็บหนักดึงหน่อยเลือดเยอะ ดึงหน่อย
มันอยู่ไหนปะไหม
โอ้ตรงนี้สมอง
ตรงหินนะพี่ด้านหน้าเห็นนะเห็นฝั่ง
Marked a location.
แบ็คนอนอยู่
ขวา
Marked a
ฝั่งหนึ่ง
อุ้ย
location.
กดไปปืนงัดไม่ขึ้น
สวยละสองคนนั่น ไกลไหมว่าจะได้เครื่องระเบิดไหม
หน้าหินขวามือใกล้ๆนะ
เดี๋ยวยิงกันอยู่เนี่ย เต็มเลย
Enemies ahead!
หินขวาตัวเดียว
โอ้โหยิงฟรีแม่งปืนดิกลงดินหมด
เพื่อนเราผมไม่ฟ้องเลย
ระเบิดได้ไหมไหม
แต่ตอนนั้นที่ไปแลกตายเห็นป่ะข้างหน้าต้นไม้อ่ะพี่เอก
ไม่ถึงพี่
ซ้ายมือ
โอเค
เข้าวง ยังไงก็ต้องขับ
เดี๋ยวตัวเดียวเอง
เอารถเข้าวงดีกว่าไหมเราปะ ต้องยอมตายแล้ววะจังหวะเนี้ย
ดี
สโมกก่อนสโมกเป็นรถ
ไอ้เครดิตเนี่ยไอ้ที่นั้นอ่ะที่มันยิงเราอ่ะ บนจิ๊กซอว์อ่ะ
ไป
โอ้ได้คิวเยอะอยู่
ไว้ เดี๋ยวได้ปั๊มยานะแป๊บนึงไว้ได้อยู่3 วิ
ได้คิวเดียว
ไอ้คิวเดียวเหมือนกันโอ้อยู่ในสโมกกันอ่ะ
ไป
พี่ครับพี่
นี่อีกตัวอีกตัวอีก
ป่าตะวันไปเลย พี่ดี
โอ้โหแม่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วนอนอยู่เห็นแล้ว
ไอ้ดอกอ่ะ
ตรงสโมกอ่ะ
นอนอยู่เห็นอยู่ นอนอยู่ขวา
นี่แหละนี่แหละชนนี่เลย
ไอ้นอนอยู่นอนอยู่
โอ้โหโอเคไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวปั๊มเลือดก่อนไหม
แตกแตก
นี่แหละไอ้
เนี่ย
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตัวนี่แหละ
ซ้ายขวาเลยวะ
มันยิงกันเองมันยิงกัน
เออ
ลากเลยลากเลยลากเลยไว้เหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
อยู่ขวา
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ขวาอยู่ขวาหลัง
นอนอยู่นอนอยู่
ขวาตัวน้อยขวา
ต้นไม้
นอนอยู่
ตัวนึง
ต้นไม้กลางเห็นไหม
นอนอยู่เห็นปะ
ต้นไม้กลางเห็นไหม
นอนอยู่อ่ะ กลางอ่ะ กลางแบบเลยอ่ะพี่เอก
แป๊บนึงนะ
คนละตี้แน่เลยเนี่ยคนละตี้น่าจะคนละตี้
บ้านมันดาวแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยซ้ายมา
คนละ
เออ
คนละตี้คนละตี้
ตีพี่
อันน่ะ
ต้นไม้นู่นต้นไม้นู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ
ต้นไม้กลางต้นไม้กลาง
โอเค
1-1แล้ว1-1แล้วใจเย็นใจเย็น มองหามันด้วย ถือระเบิดเยอะเลยพี่
เพียงต้องไต่เข้าวงพี่
ถือระเบิดเยอะเลยพี่
ขานขาน ขาน
เอกอยู่ในวงพี่
ออกสะขวาออกขวาออกขวาไม่เห็นแล้ว
มันเห็นนะมันเห็น
ปรับเป็น FPP อ่ะจะเห็นตัวมันเลย
จะไปเชื่อไอ้บัส
จริงดิ
จริงทะลุมอนทะลุเลยแบบ
ไม่เชื่อไอ้บัส
FPP อ่ะ
มันต้องอยู่กลางสโมกไม่ได้ริมสโมก
ได้เห็นป่ะเห็นป่ะ
พี่ขวาขวา
มันมานี่แล้วมานี่แล้ว
ขวา
เห็นว่าหน้าหลัง
น่ะ
เอาต้นไม้เอาต้นไม้
ต้นไม้ ลุกลุกมันเห็นแล้วลุกลุก
อยู่แล้วต้องอยู่แล้ว วิ่งลากเลยวิ่งลากเลย
สวย
<laughs>
ผมได้6 คิวอะ
อื้อหือเป็นกอบเป็นกำว่ะ